โอ้ย ตั้งโอ <laughs> ตั้งโอเป็นน้ำแข็งซะ ตั้งโอเป็นน้ำแข็ง โอ้ย แต่ละโตนแท้ ผักเป็นน้ำแข็ง โอ้ย สลบ สลบไสลเลย ตั้งโอไก่อะ แต่ละโตนแท้เบิ่งแหน่ ซุมกำลังแตกก็กำลังแตก สะระแหน่ก็เป็นน้ำแข็งจ้า บัดนี้ล่ะสิได้กินสะระแหน่แช่แข็งอะ <laughs> เบิ่งพี่น้อง สะระแหน่ เป็นน้ำแข็ง ส่วนรถไก่ที่จอดไว้นอกบ้าน <laughs> เป็นน้ำแข็งจ้ะ โอ้ย เบิ่งลูกสาวมาขีดอันนี้ เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ขนาดรถยังเป็นน้ำแข็ง จอดไว้ข้างนอก <laughs> เพื่อนบ้านเพิ่นก็ทันได้ไปเฮ็ดงานตั๊วนะ